สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางบริษัทคอนกรีตเดคอร์ไทยแลนด์มีขั้นตอนการทำพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายแบบละเอียดมาให้รับชมกัน มาชมกันสิว่าทางเราจะนำเทคนิคและเคล็ดลับอะไรในการทำพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายมาให้ชมกัน ไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนการทำพื้นคอนกรีตพิมพ์ลาย แม่พิมพ์ลาย เอสลาคาสเลต ลักษณะแม่พิมพ์ที่ออกแบบให้ขนาดและสัดส่วนเหมาะสมในทุกๆด้านทุกๆมุม แม่พิมพ์จึงวางต่อกันได้อย่างสนิท และที่สำคัญผลิตมาจากวัสดุโพลียูรีเทน ซึ่งเป็นวัสดุยางสังเคราะห์ คุณภาพสูง มีความหนาแน่นแข็งแรง ให้แม่พิมพ์มีความคงทนต่อการใช้งาน ยาวนานมากกว่า เจ็ดถึงสิบ ปี และสามารถพิมพ์ซ้ำได้มากกว่า ห้าหมื่น ครั้ง ขั้นตอนที่หนึ่ง เทปูนสด ขัดผิวเรียบ รอปูนหมาด อันดับแรกเราเริ่มจากการเทปูนสดในพื้นที่ที่ที่เราจะทำการสแตมป์พื้นคอนกรีตพิมพ์ลาย ขัดผิวปูนให้เรียบทิ้งไว้ รอให้พื้นปูนหมาดๆ ขั้นตอนที่สอง โรยผงสีเคลือบแกร่ง Color Season โรยผงสีเคลือบแกร่ง Color Season การโรยสีใช้ตะแกรงร่อนสีในการโรย เพื่อให้สีนั้นลงอย่างสม่ำเสมอ จะเห็นได้ว่าสีนั้นลงเรียบเนียนสวยงาม ขัดมันพื้นผิวให้เรียบเนียน เสมอกันสองรอบ ขัดและโรยสีจนไม่เห็นเนื้อปูน โดยวันนี้ทางเราเลือกใช้สี Color Season เบอร์ เอส ดับเบิลยู ศูนย์ ห้า สีส้มอิฐยอดฮิต ปูเคลือบแกร่ง ผสมอนุภาพแร่สนิมเหล็ก ไอรอนออกไซด์ มีคุณสมบัติแข็งแกร่ง ทนทาน ทนแรงขูดขีด สู้ ยู วี จากแสงแดด แผดเผาแค่ไหนก็ไม่ซีดจาง คุณภาพการใช้งานยาวนานคู่ไปกับอายุจริงของสิ่งก่อสร้าง ขั้นตอนที่สาม โรยผงลอกแบบให้ทั่วบริเวณ โรยผงลอกแบบให้ทั่วพื้นผิว ผงลอกแบบคือตัวช่วยที่ให้ตัวแม่พิมพ์ไม่ติดกับปูน ตัวผงลอกแบบก็จะมีความแตกต่างจากสีปูนที่เราโรยเคลือบมันไป ควรทาผงลอกแบบให้ทั่วแม่พิมพ์ด้วย เพื่อให้ยกแม่พิมพ์ขึ้นจากผิวปูนได้ง่าย เนื้อปูนไม่ติดแม่พิมพ์ และช่วยสร้างการเหลือบสีให้กับลวดลายของพื้นคอนกรีตพิมพ์ลาย ขั้นตอนที่สี่ วางแม่พิมพ์ลงบนพื้นผิว วางแม่พิมพ์ลายแอสลาคาสเลตลงบนพื้นผิว กดและตบแม่พิมพ์เพื่อสร้างให้เกิดลวดลายตามแบบพิมพ์ ใช้แม่พิมพ์ที่มีวางต่อกัน สลับไปเรื่อยๆ จนได้ลวดลายทั่วพื้นที่ที่ที่เราต้องการ สำหรับผู้รับเหมาและช่างมืออาชีพ ควรใช้แม่พิมพ์อย่างน้อย ห้า แผ่นขึ้นไป เพื่อความรวดเร็วในการทำงาน โดยเป็นชนิดแผ่นความแข็งมาตรฐาน สี่ แผ่น และชนิดแผ่นอ่อน หนึ่ง แผ่น ชนิดแผ่นอ่อนจะช่วยให้สามารถโค้งงอได้ง่ายสำหรับงานหน้าชิดขอบตั้ง หลังจากสแตมป์เสร็จทั่วบริเวณแล้ว เราก็ทำการตกแต่งและย้อมสีร่องเพื่อเก็บงาน และทิ้งให้แห้งสนิทอย่างน้อยหนึ่งคืน ขั้นตอนที่ห้า ล้างผงลอกแบบ ล้างผงลอกแบบด้วยผงซักฟอกโดยใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวในการช่วยขัดให้ตัวผงลอกแบบหลุดออกได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นใช้เครื่องเป่าลมให้พื้นปูนแห้งสนิท ขั้นตอนที่หก เคลือบเงาผิว เคลือบเงาผิวคอนกรีตด้วยน้ำยาเคลือบเงาอะคริลิก เอ็ม หนึ่งร้อย หลังจากเนื้อปูนสีที่ตกแต่งแห้งสนิทดีแล้ว เมื่อเคลือบน้ำยาจนทั่วพื้นผิวที่เราต้องการแล้ว รอให้แห้งสนิทจึงสามารถใช้งานได้ตามปกติ ข้อควรระวัง หากพื้นผิวคอนกรีตก่อนการเคลือบไม่แห้งสนิท ความชื้นภายในชั้นปูนจะส่งผลให้เกิดปัญหาเชื้อราและอื่นๆตามมา ชิ้นงานจะขาดความสวยงามได้ในอนาคต เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับขั้นตอนการทำพื้นคอนกรีตพิมพ์ลาย หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยทำให้ช่างมือใหม่ หรือบุคคลที่สนใจได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อย หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรา สามารถกดเข้าไปในลิงก์ข้างใต้ได้เลยครับ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปมาติชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับคอนกรีตเดคคอร์ไทยแลนด์ จุดศูนย์กลางแห่งการตกแต่งคอนกรีตแนวใหม่ ผลิต ขาย รับเหมา สอนงานตกแต่งคอนกรีต